มาลีนะคะช่อมาลี อันนี้อะไรเครื่องใน พี่เขาเรียกอะไรนะตรงนี้โคกเมาไหม
ใช่
โคกเมา เอ็นอันนี้เอ็นเขาเรียกเอ็นแก้วนะพี่นะ
เอ็นแก้วเอ็นเนื้อครับ
เอ็นแก้ว มันมีกี่เอ็นอ่ะมันมี
มันมีเอ็นแก้วเอ็นเนื้ออันนี้อ่างหมดแล้ว
มีอ๋ออันนี้หางหมดแล้ว
ครับอันนี้ชอบมาเลยครับ
หางหางหลงเหลือไหมพี่อันนี้ไงช่อมาลี
ครับผม
เนี่ยคือนางเอกช่อมาลีก็คือตรง
แล้วก็เป็นโนก็เป็นเนื้อทอดลิ้นทอด อันนี้อร่อยอยู่นะครับเนื้อทอดลิ้นทอด
อ๋อเนื้อทอดลิ้นทอดก็มีนะทุกคนนะมาหาดใหญ่แวะมาเลยนะร้านนี้นะ
ครับ ครับ เนื้อนี่มีครบหมดเลยครับ
ช่อมาลีโคกเมาช่อมาลีสาขาสองนะ
ครับผมชอบมารีตะการครับ
อืม เราเคยลงไปแล้วไอ้นี้ไอ้นี้เขาเรียกเอ็นแก้วเนาะโอ้ยอยู่น่ากิน
อันนี้เอ็นเอ็นแก้วเอ็นเนื้ออ่าตัวเดียว
เอ็นแก้วเอ็นเนื้อดาด้ามาสายเนี่ย สวัสดีหนึ่งพันท่านนะคะดาด้ามาสายนี่กำลังจะหมดแล้ว แต่ว่าร้านพี่เขาลงไปลงไปสองสามรอบแล้วรู้สึกว่า
นี่ข้างในครับ
อันนี้เขาเรียกผ้าลายนะบ้านเรานะ
ครับผม
ผ้าลาย
พุงวัวบางคนก็ไปอ่าพุงวัว
เออผู้งัวผู้งัวผู้งัว
อ่าก็คือรวมๆไปพุงวัว
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้มีห่อหมกปูด้วยนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวเราได้ดูชื่อร้าน เนี่ย มีเบอร์โทรด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เท่มากกินข้าว
อันนี้เป็นพวกกินเนื้อครับผม
นี่คั่วกิ้งค่ะ คงร้อยเมืองใต้ค่ะ อันนี้ว่าวัวเหรอผีไหวเลย
อันนี้พวกกินเนื้อครับผม
คั่วกิ้งเนื้อนะคะทุกคน อันนี้คั่วกิ้งไก่นะ
อันนี้พวกกินไก่บ้านครับ
นี่คั่วกิ้งที่แท้จริงเป็นแบบนี้เลย
อันนี้พวกวัววัวสดครับ
อันนี้คั่วหัววัวสดนะพี่โอ้อยู่น่ากินยังอย่างอื่นก็มีนะ
อย่างอื่นมีครบหมดครับเมนูได้หมด
อย่างอื่นมีมีครบหมดเลยเดี๋ยวถ่ายเมนูให้ดู
เนื้อนี้ได้หมดได้เลยครับ
เนื้อนี่ได้ จะถ่ายเมนูให้ดูว่ามีอะไรมั่ง นี่ มีตามสั่งมีทะเลอะไรก็มีนะทุกคนนะ โอเคนะคะดาด้ามาสั้นๆนะ